จานหลักของหนู
สวัสดีค่ะ
อันนี้มันห ลักมากเลยเนี่ย
หลังจากทริปไหว้พระเสร็จแล้วนะคะ เราก็หาที่นั่งเย็นๆนะคะ ก็ไม่มีอะไรมากมายค่ะ วันนี้ก็พามาทานขนมค่ะ
อร่อย วิดีโอจ้า
โอเค งั้นเดี๋ยวเรามาดูว่าขนมที่วันนี้เราจะกินกันมีอะไรนะคะ
นี่ค่ะ เอากล้องใกล้ๆค่ะ
โอเค นี่ค่ะ อันนี้อะไรคะ
Apple Crumble
Apple Crumble อันนี้อะไรคะ
อันนี้อะไรเนี่ย บราวนี่ชีสเค้กค่ะ
บราวนี่ชีสเค้กค่ะ อันนี้อะไรคะ
แล้วก็ไอติมรวมมิตร
ไอติมรวมมิตร โอ้ ใช้ภาษา โอเค
จริงๆแล้วมันคือไอศครีม ลายอะไรนะ ไอศครีมรสชาติต่างๆ
หลากหลายรสชาติต่างๆ
นั่นแหละ
ชิมกันค่ะ ถึงเวลาต้องชิมแล้วค่ะ นะคะ
และนี่คืออาหารจานหลักนะ
แอปเปิลอะไรนะคะ
Apple Crumble
Apple Crumble
แอปเปิลราดด้วย crumble กรอบๆกรอบจริงวะเนี่ย
Apple Crumble กรอบๆ
อืม
โอเค
จะชิมแล้วค่ะ